ออกหมดต้นเลย เอาพวกนี้มาเอาออกแล้วไว้ใส่ต้นแทนต้นสุพรรณกาต้นใหญ่ข้างในอ่ะแล้วน่ารับได้แล้ว แล้วนี่รับ เฮ้ยนี่ได้เลยนี่ แกะให้ ได้มะขามติดมาด้วย
ถามว่าแบบกี่เม็ดมันใหญ่อย่างเงี้ย
ได้เวียดนามมาปลูกต้นหนึ่ง ไม่จะให้หันมา
เลี้ยง
ใช่ใช่ใช่
ก็ จะไปตัดไม้ยูคามาแล้วก็ตอกให้แน่นนะอย่าให้เสา
ใช่ใช่
ได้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 ถ้าเจ้าที่มันยอมหรือเปล่าล่ะ
พาต้นไม้ล้มนะ มันมีบางคนเนี่ยทำเสาคาเดี๋ยวจะลองไปจับดูว่าถ้ามันโยกอันไหนใครเป็นคนทำคนนั้นต้องรับผิดชอบ อันที่สองก็ไอ้ที่มันใส่ปุ๋ยทั้งหมดเนี่ยช่วยเดินไล่เป็นแถวนี่ไปเนี่ยทำนี่เอาออกเลยเนี่ยเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจตายได้ มันเหมือนสำลักอะแล้วมันร้อน มือ ใช่ไหม ใครเคยไหมไม้ค้ำ เลื่อยมีไหมเลื่อย อยู่คาอยู่
เดี๋ยวเดินเข้าไป